สวัสดีครับ วันนี้เซลตั้มพามาชมรถในตำนานนะรถเข้าใหม่นะครับคันนี้เป็นเจ้า Suzuki Katana หนึ่งพัน ซีซี นะครับอ่า Naked หนึ่งพัน ซีซี ที่น่าใช้นะที่กลับมาแจ้งเกิดใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ คันนี้เป็นรถสภาพสวยเดิมโรงงานนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ วิ่งมาแค่เพียง หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าโลนะครับ อ่าฮะ นี่นะครับของแต่งนะครับมีมีชุดปั๊ม Brembo อิตาลีนะครับ พร้อมหมุดแต่งนะฮะ อ่าแล้วก็มือคลัตช์แต่งนะครับ ที ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ สภาพสวยน่าใช้งานมากเลยนะคันนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อเซลตั้มนะครับ ศูนย์ หก สาม ห้า หก ห้า สาม ห้า สี่ ห้า นะครับ เรามาดูด้านหน้ากันนะฮะ โอ้โหรูปร่างหน้าตานี่กลับมาเกิดใหม่อีกรอบนึงนะฮะ สวยมากๆครับคันด้านหน้าคันนี้น่าขี่มากๆครับไม่มีคันนี้มีครับมีการ์ดหม้อน้ำโยชิมุระด้วยนะครับกันล้มจากเฟกกี้นะฮะมีกันแข้งด้วยนะครับ แล้วก็มีการ์ดท่อโยชิมุระนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อคันนี้กันนะฮะ นี่ดูบั้นท้ายก่อนครับบั้นท้ายนี่โอ้โหสวยครับ รูปร่าง ในตำนานเลยนะคันนี้ น่าขี่มากๆนะครับ มาฟังเสียงดูนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคันนี้นะใครสนใจก็ติดต่อกับเซลตั้มเข้ามาได้เลยนะครับ